สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทในสหรัฐอเมริกา ในช่วงที่ได้มีโอกาสพักผ่อน เราได้ไปแคมปิ้งกันบนเขาสูงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติชื่อว่า Grayson Highland National Park และในคลิปตอนนี้ เราจะไปเที่ยวงาน fair ซึ่งจัดขึ้นในชนบทแห่งนี้ งาน fair ที่นี่เป็นการนำสินค้าที่ชาวโฮมสเตดหรือชาวชนบท ชาวบ้านไร่บ้านนา ได้นำสินค้าที่ตัวเองผลิต หรือเป็นผลผลิตของพวกเขานำมาขายกัน ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นว่าการใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่ในชนบทอเมริกา เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เช่นมีการปลูกเห็ดไว้กินและแนะนำการปลูกเห็ดให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย การถนอมอาหารจากพืชผักต่างๆ หรือนำวัตถุดิบต่างๆที่เกิดขึ้นในชนบทในบ้านไร่ของตัวเอง มาดัดแปลงทำเป็นสินค้าขาย ในส่วนของอาหารก็จะมีการทำอาหารจากคนในชนบทหรือบ้านไร่นั้น เช่นการทำขนมปังและการทำของอร่อยๆต่างๆที่ใส่ลงไปในขนมปังหรือเป็นวิถีชีวิตการปรุงอาหารการทำขนม การทำน้ำผลไม้ การจัดงานแสดงเช่นนี้ไม่ใช่มีการจัดกันบ่อยๆ เพิ่งจะจัดปีละครั้งแต่หลายปีผ่านมาก็ไม่มีการจัดงานด้วยเหตุผลหลายประการ เพราะฉะนั้นเราถือว่าโชคดีมากที่เราได้มาแคมปิ้งแล้วเราได้มีโอกาสมาเดินชมงานของชาวชนบทบ้านไร่ของที่นี่ ร้านนี้เอาต้นแอปเปิลมาขาย เพิ่งจะรู้ว่า แอปเปิลมีหลากหลายสายพันธุ์มาก มองเห็นรูปร่างไม่สวยไม่น่ากินไม่เหมือนที่เราไปซื้อตามห้าง เพราะเป็นแอปเปิลที่ไร้การฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยบำรุงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นลักษณะของชาวบ้านไร่อย่างชัดเจน จากนั้นก็จะเป็นการขายอาหารที่เราหิวแล้วก็มาเดินหาซื้ออาหารไปทานกัน ลูกแอคครอนเป็นลูกจากต้นโอ๊กที่นี่ลูกใหญ่และสวยงามน่ารักมากค่ะ มีการแสดงดนตรีศิลปะพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้านของชาวบ้านไร่ให้เราได้รับชมด้วย ผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาเที่ยวงานที่นี่ เขามักจะจูงสุนัขที่บ้านของพวกเขามาเที่ยวบ้านด้วย มาเที่ยวที่นี่ด้วย เพราะเป็นสถานที่กว้างขวางสุนัขสามารถวิ่งเล่นกันได้ และตรงนี้คือส่วนหนึ่งของป่า รอบๆงานจะเป็นป่าทึบ ส่วนนี้เป็นการจัดเตรียมไว้เพื่อใช้ในการแสดงงาน ซึ่งเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆ มีร้านมีสถานที่ทำให้บรรดาสุนัขมีความสุขที่ได้มาที่นี่ ไม่เฉพาะสุนัข ผู้คนที่มาที่นี่ทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มให้กับทุกคนยินดีต้อนรับและทักทายกันอย่างเป็นกันเอง เราเองเรามีความสุขที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ มีจำนวนรถที่มาจากหลายสถานที่จนกระทั่งที่จอดรถที่จัดไว้ไม่เพียงพอ